สวัสดีค่ะ ตามต่อเลขเฒ่าแก่รถดำนาเด้อค่ะน้องชายเพิ่น พอที่โทรไปถามเพิ่น ถามเฒ่าแก่เฮานี่ล่ะจ้ะ ได้หยังน้อเลขน้องเฒ่าแก่เพิ่นว่า กำลังคุยกันอยู่จ้ะเดี๋ยวแม่พิมพ์จะไป ถามเบิ่งว่าเพิ่นสิได้ตัวใดให้เฮางวดนี้ งวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองห้าหกหกเด้อจ้ะ เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกันไปเด้อค่ะเด้อ มีหยังก็เว้าสู่กันฟังแบ่งปันกันจ้ะ งวดที่แล้วก็ หลุด ทุกเจ้าทุกหมองทุกประเทศละจ้ะทั่วประเทศเขาแต่ผู้ เขา ได้แต่ผู้ใดนิดหน่อยเนาะจ้ะ แต่ว่างวดนี้มาเบิ่งว่าจะแม่นจะเป๊ะบ่จ้ะ จับตามองมึงดีๆ คุ้มค่ากับเงินเฮาก็จังพากันซื้อกันลงทุนเนาะจ้ะเบิ่งคักๆคัดกรองคักๆก่อนจ้ะ พอที่กำลังจะ ลงให้เบิ่งเด้อค่ะเพิ่นโทรก็ถามกันเรียบร้อยแล้ววะ เป็นไดพอที่ถามเพิ่นแล้วบ่จ้ะ
โอ้จังว่าโทรไปหาเพิ่นมื้อนึงหั่นล่ะ โทรไปหาเพิ่นแล้วเพิ่นก็ได้ให้มาแล้วโอ้ขอโทษเด้อเพิ่นว่าเลขเพิ่นหลุด หลุดอยู่แต่ว่ามันเข้านั่น มันเข้าเลขวิ่ง เข้าเข้าเจ็ดกับแปด มันบ่เข้าหลักหน่วยมันเข้าหลักสิบกับหลักร้อย
เฒ่าแก่รถดำนาเว้าให้ฟังแม่นบ่
อืมนั่นล่ะก็โทรคุยกับเพิ่นมื้อนึงหั่นล่ะโทร เลขน้องชายเพิ่นเพิ่นได้มาแล้วเพิ่นก็เลยโทรถามเพิ่นเพิ่นก็บอกว่าโอ้ยให้แหน่มาปั่นพี่ปั่นน้องเฮาแหน่เลขนั่นน่ะ มันนึงมันเข้าเข้าเลขวิ่งเข้าเจ็ดกับแปดแต่ว่ามันนั่นบ่เป็นหลักหน่วยมันเป็นหลักสิบกับหลักร้อย แต่ว่างวดนี้เพิ่นได้มาแล้ว แต่ว่าเพิ่นก็ขอโทษหนึ่งขอโทษว่ามันบ่เข้า
ขอโทษเฮ็ดหยัง
เอาก็เพิ่นว่ามันออกตัวเก่าก็บ่เข้าตัวเพิ่นว่า
คือมารยาทดีแท้เล่า
อืมก็เพิ่นว่าจังซั่นเนาะก็เว้านำเพิ่นตัวเนาะ
ขอโทษอันทั้งประเทศไทยโลดเฮา
เพิ่นว่าจังไดเพิ่นว่ามันเฮาก็เว้าไปตามเพิ่นเนาะ
เพิ่นมารยาทดีปานว่าพิมพ์มีแต่กัน
โอ้ยเพิ่นเพิ่นกับผู้ใหญ่ล่ะเนาะเฒ่าแก่เนาะ เลขสายวงในเพิ่นเนาะแต่ว่างวดนี้ก็ได้มาแล้ว เพิ่นบอก เก้า ศูนย์สอง เก้าศูนย์สอง
โตเดียวโดดๆแล้วบ่งวดนี้
สองโตสองคู่สองคู่ สองเก้า กับตัวร่องเป็นแปดสอง เด่น ลอง
ว่าแม่พิมพ์ว่าโทรไปหาเพิ่นให้แหน่ว่าซั่นดอก
นี่นี่เดี๋ยวไม่ไม่พิมพ์นี่นี่ เพิ่น
เอฟ ซี ก็ท่าอยู่เนาะจ้ะ
นี่
เก้าศูนย์สอง
ตัวนี้คือเลขมันกสิมานี่นี่เลขจอเพิ่นเน้นเพิ่นเน้นศูนย์สอง
นี่เด้อจ้ะ วันที่หนึ่งกรกฎาคมหกหกเฮานี่ล่ะจ้ะ
แกรถดำหน้าเลขน้องเพิ่นได้ตัวใดสายวงในสายทหารเพิ่นน่ะสายวงในเพิ่นน่ะล่ะเลขมองไปมองมามองเฮาถึงน้ำเพิ่นน่ะล่ะเพิ่นบอกมาเก้าศูนย์สองแต่ว่าเพิ่นกระจับคู่ให้ก็คือเพิ่นเพิ่นนักตัวนี้เลยได้ไหมพิมพ์นี่เพิ่นนักตัวนี้เลยนี่เพิ่นซื้อไว้แล้ว ตัวละห้าพันห้าพันคูณห้าพันแม่พิมพ์นี่ตัวนี้
ของน้องเพิ่นนี่เป็นสายวงในแม่นบ่
เออ สายวงในเพิ่นซื้อไว้แล้วนี่ห้าพันคูณห้าพันละตัวนี้
แต่ว่าอ้ายเพิ่นเป็นสายทหารเนาะจ้ะ
อืมแต่ว่าบาทนี้ตัวนี้ตัวนี้เพิ่นแยกมานี่ค่าเพราะว่าเลขหางเทียมันสับหน้าสับหลังนะหางเทียมันสับมาจังสันสับมาจังสี่คือจังมึงนึงหั่นล่ะเจ็ดแปดสองแต่ว่าเลขเพิ่นมาอีหยังเลขอ้ายเพิ่นมาสองแปดมันมันสับกันนี่พิมพ์แต่ว่าเก้าสองสองเก้านี่เป็นตัวเด่นเพิ่นจับแยกคู่ตัวนี้แต่ว่าตัวนี้ตัวร่องกันแปดสอง
นี่ล่ะจ้ะ เอฟ ซี ก็ว่าถามเพิ่นเด้
เฝ้าเบิ้งเลยเฝ้าเบิ้งเลยเฝ้าเบิ้งเฝ้าไปซื้อรถเฝ้าไปจิบ
อ เอฟซีก็ถารอคอยอยู่นี่ล่ะเบิ่งนำกันจะได้มาแล้วด่วนๆเลย
ด่วนๆเลยล่ะ
พอที่โทรไปถามเฒ่าแก่เพิ่นให้ล่ะเด้อจ้ะน้องเพิ่นตัวนี้เด้อจ้ะเก้าศูนย์สองเก้าสองแปดสองนี่ตัวรองจ้ะ
กันไว้กันไว้
เพิ่นซื้อหลายแล้วแม่นบ่เก้าศูนย์สองนี่จ้ะ
เก้าศูนย์สองมันซื้อไว้แล้วตัวละห้าพันห้าพันคูณห้าพัน
เก้าสอง
เพราะว่าเขาจะว่าก็จะลืมแล้วเลขศูนย์สองแต่สิออกงวดนี่แหละเพิ่นว่า
เอฟ ซี ก็ตัดเลนเอาเด้อจ้ะหันเก้าศูนย์สองนั่นหมุนเอาอยู่หันละจ้ะเพิ่นก็หมุนอยู่ในหันละแต่ว่าเพิ่นให้ว่ากันไว้ตัวหนึงก็คือแปดสองมันบ่พอทิศ
อืมกันไว้กันไว้แปดสองคือกันไว้เลย
แต่ว่าเลขสามตัวก็คืออยู่ในหันละจ้ะหมุนเอาให้ได้โชคได้ลาภนำเพิ่นเด้อขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเด้อจ้ะเฒ่าแก่รถดำนากับน้องเพิ่น
ว่าดีใจหลายดีใจหลายเพิ่นบอกมา
ที่ยังแบ่งปันให้อีกเนาะจ้ะเพิ่นก็ได้อยู่ดอกเพิ่นก็บ่ได้หลายดอกงวดที่แล้วนี่ผู้ใดก็มีผู้ใดได้หลายดอกออกแต่ตัวเก่าเพิ่นว่า
โอ้ยเลขมันออกตัวเก่าเลขมันออกตัวเก่าครับ
ให้มาตัวนี้ก็ไปออกตัวนี้เพิ่นว่ามันก็จุกเท่านั้นแล้วไผก็ได้เนาะ
โอ้ยธรรมดามันสิออกเลขเพิ่นเล่นแหละแปดสองเลยเหรอ
เพราะว่าเพิ่นซื้อเพิ่นก็ซื้อเน็ตเน็ตโตเพิ่นอันบอกมาแต่แต่แรกพู้นแล้ว
เพิ่นเพิ่นบ่ได้ซื้อหลายตัวได้เลข
บอกกันมาตัวนี้ครับว่าเปลี่ยนเป็นตัวนี้เพิ่นว่ามันก็ศูนย์คือกันเนาะจ้ะ
นี่ก็เอาไปฝากกันพี่น้อง เอฟ ซี เฮาให้โชคให้หมานน้ำเฒ่าแก่เฮาเพิ่นใจดี
กระสอบอีหยังคือหลายแต่หันพระอุทิศ
โอ้ยอันนี้สีเขาสีเขามา ไว้ก็ลงหน้านี่ล่ะ
นี่เขาสิไปฝาก
ถ้ามีพี่มีน้อง
พี่น้องทางใดเศร้าหน้าคักเนาะ
เอามันเบิดเขาได้อยู่นี่เขาหลายแห่งนี่ดิข้าวหน้าเนาะ
เศร้าหน้าคักก็สิได้ดำแล้วบ่เฒ่าแก่เพิ่นวางใด
อีก อีกสิบมือก็ได้ดำดอก
รถข่อยไปใส่ยังเพิ่นว่าบ่
รถเจ้าพัฒนาใส่อยู่อีกสิบมือที่สิใส่สนอกเฒ่าแก่รถพัฒนาใส่
งวดนี้ให้ถือเลขบ่คือบ่ถามเพิ่นแหน่
ก็บอกอยู่โอ้ยเอามาให้มันถือเนี่ยถอนอย่าเสียเอาให้มันข้างๆเคียงหลายเอามันถือถือเนี่ยคือเกียรสามงวดนั่นเนี่ยสนอก
เอาเป๊ะๆมาเนี่ยเป็นหยังว่าที่พี่น้องเฮาพอสิได้ได้นำแหน่สิได้พาเพิ่นไปซื้อ
อืม ได้แน่นอนเพิ่นว่าได้แน่นอนได้แน่นอน
จะได้พาไปซื้อรถดำหน้ารถเกี่ยวข้าวนำตัว
บ่พลาดเลยฟังตอนสู้เทื่อน่ะเราบ่ซื้อหลายปานนี้ งวดนี้เราซื้อตัวละห้าพันเอา
น้องเพิ่นก็ซื้อน้ำอ้ายเพิ่นเนาะอ้ายเพิ่นก็ซื้อน้ำน้องเพิ่นคือเก่าแม่นบ่
เออเลขก็เจ้า มันมีคนละหมองมานํกันนี่เพิ่นซื้อไว้แล้วนี่ฟังแต่ว่าห้าพันป่า
มาก็มาโหกกันที่อ้ายกับน้องเพิ่น
สู้เทื่อน่ะบ่ บ่บ่ซื้อหลายแต่ว่างวดนี้เพิ่นซื้อหลาย
ของผู้ใดสิเป๊ะกว่ากันจับตามองมือดีๆเด้อพี่น้องเฮา
อันนี้ซื้อตัวละห้าพันอันนี้ซื้อตัวละหมื่น
ปาดเมื่อ
ซื้อตัวละหมื่นเงินสิได้จักบาท
เมื่อนี้ก็สิ
ตัวละหมื่นเงินมันก็จะได้เจ็ดแปดแสนตัวคันถือ
กันแม่นถือติ
เออนี่ ถ้าอันนี้จะได้หลายคนแล้วก็ถือสามตัวนี่ได้จักล้านเลยจะว่าสองล้านนี่เลย นี่มันออกเก้าศูนย์สองสองล้านกว่าพุ่น
ซื้อน้ำเพิ่นในเด้อพออาทิตย์เพิ่นได้มาปานนี้จ้ะ
ห่วย ก็สิซื้อไว้อยู่ละเฮาทุนหน่อยเฮาก็ซื้อตามหน่อยตามแห้งเฮา ขันมันโดนใจข้าฝันตืมซะอีกก็นำคือเพื่อนล้วนแล้ว
ให้โชคให้มานำกันทุกคนเด้อค่ะงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมผู้เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อจ้ะพออาทิตย์ก็โทรไปถามให้ละเด้อ
โอ้ยแห่งย่านเพิ่นบ่ให้เพิ่นว่าโอ้ย ว่าสิบ่ให้ดอกแต่ว่าอันโทรมาหาก็ก็เว้าสู่กันฟังเคย เอาให้พี่น้องเฮาไปซื้อแล้วค่าเพิ่นได้แก้จนแก้หยังนำมึงสินะ เพิ่นก็บ่ได้เว้าหยังหลายดอกเพิ่นว่า เพิ่นเป็นคนคุยบ่เก่งพร้อม มีแต่พอที่ซักเพิ่น ซักถามเพิ่น
นี่ล่ะจ้ะได้มาแล้ว เด็กน้องเฒ่าแก่รถดำหน้าเด้อจ้ะ เก้าศูนย์สอง
สายทหารนั่นนี่ครับนี่สายทหารเด้อนี่
เก้าสองแปดสองจ้ะแคบไว้ถ้าเบิ่งจ้ะ
เลขสายทหารเพิ่น
สุขหมานลำรวยนำกันทุกคนจ้ะสำหรับมื้อนี้ก็ซ้ำนี่ก่อนเนาะค่ะสวัสดีค่ะ